คุณผู้ฟังที่เคารพครับ สารสวนชวนคิดสะกิดใจวันนี้ นำมรดกธรรมของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่พุทธทาสภิกขุ เอามาเสนอผู้ชม เป็นเรื่องใหม่เป็นตอนใหม่นะครับ คราวที่แล้วนั้นได้นำมรดกธรรมของพระเดชพระคุณท่านฝากผู้ชมไปในเรื่องอิทัปปัจจยตาในฐานะที่เป็นพระเจ้า ไปถึงตอนที่ 20 ก็จบพอดีนะครับ ทีนี้สำหรับวันนี้จะนำเสนอเรื่องใหม่ตอนใหม่ นั่นก็คือเรื่องบุตรที่ประเสริฐที่สุด ท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมจึงนำเรื่องนี้เอามาฝากผู้ชม เนื่องจากว่าเมื่อปีที่ผ่านมานั้นมีเด็กๆของเราซึ่งอยู่ในวัยเรียนในระดับมัธยม ไปจนถึงระดับมหาวิทยาลัยนะครับ มีปัญหาในเรื่องของพฤติกรรมก้าวร้าว บางท่านบางคนแสดงออกถึงลักษณะเป็นคนที่ดื้อรั้นไม่เชื่อฟังบิดามารดา กลายเป็นคนที่แสดงอะไรแสดงออกจนเลยเถิด เรียกว่ากล้าจนเกินงามนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นจึงเป็นการชี้เห็นว่าเด็กๆเหล่านั้นน่าจะเกิดจากการไม่เชื่อฟังบิดามารดา เมื่อบุตรธิดาของใครก็ตามไม่เชื่อฟังบิดามารดา ก็เชื่อว่าบิดามารดาคงไม่พอใจ คงไม่ชอบลูกที่มีพฤติกรรมอย่างนั้น เพราะฉะนั้นด้วยเหตุดังกล่าวนี้กับผมจึงนำมรดกธรรมของท่านเจ้าคุณหลวงปู่พุทธทาสภิกขุมาฝากผู้ชมในเรื่องที่ว่าบุตรที่ประเสริฐที่สุด ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ชมได้ทราบและเข้าใจว่าบุตรอย่างไร จึงจะถือว่าเป็นบุตรที่ประเสริฐที่สุดนะครับ วันนี้จะนำมาเสนอผู้ชมทีละตอนสั้นๆ วันนี้เป็นตอนแรก ขอเรียนเชิญผู้ชมติดตามมรดกธรรมของเจ้าคุณหลวงปู่พุทธทาสภิกขุในเรื่องบุตรที่ประเสริฐที่สุด ตอนที่ 1 ได้ณ บัดนี้เชิญครับ
คือฝ่ายบิดามารดา ก็ปรารถนา ให้บุตร เป็นบุตรที่ดีที่สุด คืออยากจะมีบุตรชนิดที่ดีที่สุด แล้วฝ่ายบุตรทั้งหลาย ก็คงอยากจะเป็นบุตรที่ดีที่สุด ของบิดามารดา ที่นี้ ประชาชนทั้งหลาย แม้จะไม่เกี่ยวข้องเป็น บุตรเป็นบิดามารดาอะไรกัน ก็ยังมีความคิดว่าขอให้เด็กๆทั้งหลาย ทุกคน เป็นบุตรที่ดี ของบิดามารดาเถิด นี่ตามความรู้สึกอย่างนี้ จึงถือว่าเป็นความปรารถนาของทุกฝ่าย พ่อแม่ก็ต้องการลูกที่ดีที่สุดลูกก็คงจะตั้งใจจะเป็นลูกที่ดีที่สุด คนทั่วไปที่เขาเห็น เด็กๆเขาก็อยากจะให้เด็กๆนั่นเป็นบุตรที่ดีที่สุดของบิดามารดา เพราะฉะนั้นเรามา พูดกันถึงเรื่อง บุตรที่ดีที่สุด คงจะมีประโยชน์ ถ้าถือตามหลักของพระพุทธเจ้า มันก็ไม่ยากเย็นอะไรเลยคือท่านได้ตรัสไปชัดเจน ว่าบุตร โดยทั่วไป มีอยู่ สามพวก คือบุตรที่ ดี ไปกว่าบิดามารดา บุตรที่พอเสมอกันกับบิดามารดา และบุตรที่ เลวกว่าบิดามารดา เป็นสามอย่างอยู่ด้วยกันอย่างนี้ และตรัสว่า พวกคนมีปัญญา เขา ต้องการ บุตรที่ ดีกว่าบิดามารดาหรือพอเสมอกันกับบิดามารดา แต่ไม่ต้องการบุตรที่เลวกว่าบิดามารดา แต่แล้วยังมี บุตร อีก ชนิดหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นบุตรประเสริฐที่สุด ไม่เนื่องกันอยู่กับบุตรสามประการนี้ นั่นคือบุตรที่เชื่อฟัง เป็นบุตรที่ประเสริฐที่สุด เราก็เลยได้บุตรเป็นสี่ จำพวกด้วยกัน แต่ที่จริงนั่น มัน มีอยู่เพียงสามจำพวกคือว่าที่ดีกว่ากับบิดามารดาเสมอกับบิดามารดาเลวกว่าบิดามารดามันมีอยู่สามพวกเท่านั้น แต่ไม่ระบุว่าพวกไหนประเสริฐที่สุด ไปตรัสว่าบุตรที่เชื่อฟังเป็นพวกที่ประเสริฐที่สุด เพราะว่าเรื่องดีกว่าเลวกว่าเสมอกันนี่เอาแน่ไม่ได้ เพราะว่าเขาวัดกันด้วยของภายนอก เช่นว่าบุตรคนนี้มีทรัพย์สมบัติมากกว่าบิดามารดามีเกียรติยศชื่อเสียงมากกว่าบิดามารดามีฐานะ ทางสังคมดีกว่าบิดามารดาก็เรียกว่าบุตรที่ดีกว่าบิดามารดา แต่แล้วก็เป็นบุตรที่หยาบคายไม่เชื่อฟังบิดามารดาเลยก็ได้ หรือจะเป็น บุตรที่เชื่อฟังบิดามารดาอย่างยิ่งด้วยก็ได้ ต้องมองกันอย่างนั้น ที่บุตรที่เสมอกับบิดามารดานั่นก็เรียกว่าเขามีอะไรทำได้พอเสมอกับบิดามารดา มีทรัพย์สมบัติเกียรติยศชื่อเสียงฐานะในสังคมอะไรพอเสมอเสมอกันกับที่บิดามารดาเคยมี อย่างนี้ก็เรียกว่าบุตรที่เสมอกันกับบิดามารดา แต่แล้วมันอาจจะเป็นบุตรที่เชื่อฟังบิดามารดาก็ได้ไม่เชื่อฟังบิดามารดาก็ได้ ทีนี้พวกที่สามเลวกว่าบิดามารดาอับโชค น้อยวาสนามีทรัพย์สมบัติเกียรติยศชื่อเสียงฐานะในสังคมต่ำกว่าบิดามารดาเขาเรียกว่าต่ำกว่าบิดามารดา แต่แล้วอาจจะเป็นบุตรที่เชื่อฟังก็ได้หรือไม่เชื่อฟังก็ได้ พระพุทธเจ้าท่านระบุไปยังบุตรที่เชื่อฟัง ว่าประเสริฐที่สุด